สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนกันค่ะ อ่า ซึ่งเมื่อเด็กๆนะคะ พิจารณาการแก้โจทย์ปัญหาสองขั้นตอน โจทย์ปัญหาสองขั้นตอนก็คือในหนึ่งข้อก็จะมีสองเครื่องหมายนั่นเองค่ะ จะต้องทำการตามลำดับขั้นดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ให้เด็กๆทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาข้อนั้นก่อนค่ะว่า
Wow.
สิ่งที่โจทย์ถามมีอะไรบ้าง และสิ่งที่โจทย์บอกในข้อนั้นมีอะไรบ้างนะคะ จากนั้นค่ะ ทำการวางแผนแก้ปัญหา แบ่งขั้นตอนเพื่อหาคำตอบค่ะ ว่าจะเริ่มต้นทำการคูณหรือลบก่อนนะคะ ซึ่งต้องดูก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรและโจทย์ถามอะไรมาจากขั้นตอนที่หนึ่งด้วยนะคะ บางข้อก็อาจจะหารก่อนลบนะคะ ขั้นต่อไปค่ะ ลงมือแก้ปัญหาโดยการเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์นะคะ จากนั้นก็หาคำตอบค่ะ เมื่อได้คำตอบแล้วก็จะต้องตรวจสอบคำตอบว่ามีความถูกต้องสมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะ หากคำตอบที่ได้ไม่สมเหตุสมผลไม่สอดคล้องกับโจทย์นะคะ เด็กๆก็จะต้องเริ่มกลับไปทำความเข้าใจจากโจทย์ในขั้นที่หนึ่งวนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษาโจทย์ปัญหาสองขั้นตอนกันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ลูกเสือ สองร้อยแปดสิบหก คน เข้าค่ายพักแรมนอกสถานที่นะคะ ซึ่งโรงเรียนเก็บเงินคนละ สามร้อยยี่สิบ บาท เพื่อเป็นค่าเดินทาง ค่าอาหาร และค่าที่พัก ถ้าจ่ายค่าเดินทางไป สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท เหลือเป็นค่าอาหารและค่าที่พักเท่าใด ก่อนอื่นค่ะ โจทย์กำหนดอะไรมาบ้างนะคะ หนึ่ง โจทย์กำหนดหรือโจทย์บอกว่ามีลูกเสืออยู่ สองร้อยแปดสิบหก คนนะ แล้วก็ทำการเก็บเงินคนละ สามร้อยยี่สิบ บาท พอเก็บเงินได้แล้วก็นำไปจ่ายค่าเดินทางนะคะ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท สิ่งที่โจทย์ถามข้อนี้ก็คือ เงินที่เก็บได้และจ่ายไปจะเหลือเป็นค่าอาหารและค่าที่พักเท่าใดค่ะ มาดูวิธีคิดกันค่ะ วิธีคิดนะคะ อ่า หนึ่ง เราทราบค่าเดินทางนะคะว่าจ่ายไปแล้ว สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท แต่เรายังไม่ทราบค่าอาหารและค่าที่พักนะคะ แต่เราทราบว่าจะต้องเก็บเงินจากนักเรียน สองร้อยแปดสิบหก คน คนละ สามร้อยยี่สิบ บาท ก็จะเป็นผลรวมทั้งหมดที่จะต้องหาว่ามีเงินที่ใช้จ่ายครั้งนี้เท่าไหร่นะคะ เป็นการหาเงินเป็นผลรวมนะ วิธีทำค่ะ โจทย์บอกอะไรมาบ้าง ให้เขียนก่อนเลยบรรทัดแรก บอกว่ามีลูกเสืออยู่ สองร้อยแปดสิบหก คน ให้ทำการเขียนก่อนนะ บรรทัดที่สอง โจทย์บอกมาอะไรอีก บอกว่าเก็บเงินคนละ สามร้อยยี่สิบ บาท เรานำสองจำนวนนี้เพื่อหาคำตอบเป็นขั้นที่หนึ่งค่ะ หาคำตอบได้อย่างไรคะ หนึ่งคนเก็บ สามร้อยยี่สิบ บาท แต่มีลูกเสือ สองร้อยแปดสิบหก คนเลยนะ สามร้อยยี่สิบ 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 เก็บไปเรื่อยๆจนครบ สองร้อยแปดสิบหก คน นั่นหมายความว่าเงินต้องเยอะมากนะคะ ดังนั้นวิธีคิดก็คือ นำจำนวนของลูกเสือ สองร้อยแปดสิบหก คูณด้วยจำนวนเงิน สามร้อยยี่สิบ บาทต่อหนึ่งคนค่ะ รวมเป็นเงินนะคะ ผลคูณทั้งหมดที่ได้ก็คือ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เด็กๆสามารถเขียนคูณในแนวนอนและนะคะ หาคำตอบในกระดาษทดแล้วนำผลคูณที่ได้มาเขียนต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ต่อมาค่ะ ยังไม่สิ้นสุดนะคะ ขั้นที่หนึ่งคูณ ขั้นต่อไปค่ะ โจทย์บอกว่าจ่ายเงินค่าเดินทางนะคะ จ่ายค่าเดินทางไปแล้ว สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท โจทย์ยังบอกอยู่นะคะ ขั้นต่อมาค่ะ เราก็ควรนำเงินที่เก็บได้จากนักเรียน เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จ่ายค่าเดินทาง จ่ายไปก็คือลบออกนั่นเองนะคะ บรรทัดต่อมานำ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะนักเรียนนะคะ ลบออกจากเงินที่จ่ายไปในการเดินทางนะคะ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ผลลบเหลือ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท สามารถเขียนแสดงผลลบนะคะในแนวนอนได้เลย ผลลบที่ได้ก็คือเป็นค่าอาหารและค่าที่พักนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ค่ะผลลัพธ์ก็คือ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เป็นเงินที่เหลือนะคะ แล้วเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปจ่ายค่าอาหารและค่าที่พักนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ ร้านค้ามีลูกอมสีแดงนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เม็ด และมีลูกอมสีเขียว สามพันแปดร้อยสี่สิบ เม็ด จากนั้นนำมาคละกันแล้วไปใส่ถุงค่ะ ถุงละ ยี่สิบสี่ เม็ด จะได้กี่ถุง โจทย์ข้อนี้บอกอะไรมาบ้างคะ หนึ่ง บอกว่ามีลูกอมสีแดงนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เม็ด แล้วก็มีลูกอมสีเขียว สามพันแปดร้อยสี่สิบ เม็ด นำลูกอมสองสีนี้มาคละกันแล้วจัดใส่ถุงค่ะ ถุงละ ยี่สิบสี่ เม็ด สิ่งที่โจทย์ถามข้อนี้ก็คือ จะจัดได้กี่ถุงนะคะ วิธีคิด อ่า ใช้รูปแบบของบาร์โมเดลนะคะ อันดับแรกลูกอมสีแดงทราบแล้วนะคะ สีเขียวก็ทราบแล้วนะคะ บอกมาเรียบร้อย จากนั้นแล้วผลรวมทั้งหมดค่ะ ก็จะเป็นปีกกาวงเล็บนะคะ ใหญ่เลยปีกกานะคะ ขออภัย เป็นจำนวนลูกอมนะคะที่มีแล้วนำมาคละใส่ถุง ถุงละ ยี่สิบสี่ เม็ด ก่อนอื่นค่ะ เราจะต้องไปแสดงวิธีทำ แต่ก่อนจะแสดงวิธีทำ เราลองมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้สิคะ เด็กๆคิดว่าจะต้องนำจำนวนลูกอมสีแดงกับจำนวนลูกอมสีเขียวมาทำไมคะ อ่า นำมาบวกกันก่อน ถูกต้องค่ะ นำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บวก สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ พอได้จำนวนลูกอมทั้งหมด นำไปใส่ถุงถุงละ ยี่สิบสี่ เม็ด ลบ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ มีอยู่ทั้งหมด จัดออกไปแบ่งออกไปทีละ ยี่สิบสี่ แล้วนับเป็นหนึ่งถุง พอได้ ยี่สิบสี่ เม็ดแล้วนับอีกหนึ่งถุง นับออกไปทีละ ยี่สิบสี่ จนหมดกอง นั่นหมายความว่ามีการจัดแบ่งออกไปเท่าๆกันนะคะ จนหมดจึงเกี่ยวข้องกับการหารนั่นเองนะคะ อ่า เราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราก็ไปแสดงวิธีทำกัน วิธีทำทำอย่างไร บรรทัดแรกจำไว้นะคะ ว่าจะต้องเขียนบอกก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรมา หรือบอกอะไรมา อ่า บอกจำนวนลูกอมสีแดง เด็กๆเขียนบอกบรรทัดที่หนึ่งก่อนเลยนะ บรรทัดต่อมาบอกอะไรอีก บอกจำนวนลูกอมสีเขียวนะคะ และบรรทัดที่สามเป็นการหาคำตอบขั้นที่หนึ่งคือนำมาบวกกันค่ะ โดยใช้คำว่ารวมมีลูกอมนะคะ บวกเขียนบวกในแนวนอนแล้วได้คำตอบก็เขียนต่อเลย โดยเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะ เราได้ผลรวมของลูกอมทั้งสองสีแล้ว เราก็นำผลรวมทั้งสองสีนั้นนะคะ ไปดำเนินการด้วยการหารก่อนนะคะ แต่ก่อนจะหารนั้นจะต้องบอกก่อนนะ ว่าจัดใส่ถุงถุงละ ยี่สิบสี่ เม็ด อันนี้สิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ตรงนี้คือดำเนินการหาคำตอบ และบรรทัดต่อมาก็ต้องเขียนว่าโจทย์บอกอะไรมาเพื่อหาขั้นที่สองนะคะ และสุดท้ายค่ะ เป็นการหาผลลัพธ์ของข้อนี้โดยการดำเนินการด้วยการหาร นำจำนวนลูกอมทั้งหมดหารด้วย ยี่สิบสี่ ค่ะ เด็กๆสามารถหาผลหารในกระดาษทดแล้วนำผลหารที่ได้มาเขียนต่อเลยนะคะ อ่า ข้อนี้ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ สองร้อยแปด ถุงนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับการหารก็จะเป็นการจัดใส่การแบ่งไปทีละเท่าๆกันจนหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษาโจทย์ข้อที่สามกันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่สามนะคะ โรงเรียนจะจัดประชุมผู้ปกครอง ซึ่งมีผู้ปกครองเข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบหก คน แต่ในห้องประชุมค่ะมีเก้าอี้ สามสิบแปด แถว เด็กๆนึกภาพตามนะ มีอยู่ สามสิบแปด แถว แถวละ ยี่สิบหก ตัว ในหนึ่งแถวมี ยี่สิบหก ตัว แถวต่อไปก็ ยี่สิบหก ตัว แถวต่อไปก็ ยี่สิบหก ตัว นะคะ ทั้งหมด สามสิบแปด แถว เก้าอี้เยอะพอสมควรนะคะ จากนั้นค่ะ โจทย์ถามว่าจะต้องเพิ่มเก้าอี้อีกกี่ตัวนะ จึงจะพอดีกับจำนวนผู้ปกครอง อ่า อันดับแรกค่ะ เขียนก่อนนะ โรงเรียน อ่า โจทย์ข้อนี้ค่ะ บอกอะไรมา สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ จำนวนผู้ปกครองที่เข้าร่วมนะคะ หนึ่งพันห้าสิบหก คน จากนั้นบอกอะไรอีกคะ อ่า บอกว่าในห้องประชุมมีเก้าอี้อยู่ สามสิบแปด แถว แถวละ ยี่สิบหก ตัว สิ่งที่โจทย์ถามข้อนี้ก็คือ จะต้องเพิ่มเก้าอี้อีกกี่ตัว จึงจะพอดีกับผู้ปกครอง คำว่าหาเก้าอี้เพิ่ม คือเก้าอี้ไม่พอนั่นเอง เก้าอี้ขาดไปบางส่วนนะคะ เพิ่มข้อนี้อาจจะไม่ใช่การบวกนะ อ่า ไปดูวิธีคิดกันนะคะ วิธีคิดค่ะ เราวาดภาพแสดงนะคะ อ่า ส่วนย่อยค่ะ เรารู้ว่ามีเก้าอี้ สามสิบแปด แถวนะ แถวละ ยี่สิบหก ตัว แล้วยังไม่ทราบอะไรคะ ยังไม่ทราบเก้าอี้ที่จะต้องหาเพิ่ม แต่เราทราบผลรวมที่จะต้องใช้เก้าอี้ครั้งนี้แล้ว ดังนั้นผลรวมทั้งหมดเรานำจำนวนเก้าอี้ที่ต้องการใช้ หนึ่งพันห้าสิบหก ตัว เป็นปีกกาครอบคลุมทั้งหมดแสดงส่วนรวมหรือผลรวมนะคะ สองตัวนี้คือส่วนย่อยหรือนะคะ อ่ะ วิธีทำค่ะ แต่ก่อนจะวิธีทำเด็กๆลองวางแผนเขียนประโยคสัญลักษณ์กัน ข้อนี้เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือเราทราบว่าจำนวนผู้ปกครองเนี่ย เราใช้เก้าอี้ทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบหก ตัวใช่ไหมคะ และเรารู้ว่ามีเก้าอี้อยู่ สามสิบแปด แถว แถวละ ยี่สิบหก ตัว หนึ่งแถวมี ยี่สิบหก ตัว แต่มีเก้าอี้ตั้ง สามสิบแปด แถว แสดงว่าเก้าอี้หรือจำนวนเก้าอี้ต้องเยอะนะคะ หาจำนวนเก้าอี้ก่อนว่ามีเท่าไหร่ คูณด้วย ยี่สิบหก นะคะ แล้วมีเก้าอี้ไม่พอต้องหาเพิ่มหรือขาดไป ตรงนี้จะเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรดีนะ อ่า คุณครูขอยกตัวอย่างง่ายๆนะ เช่นหนูมีเงินอยู่ ห้า บาท แต่ขนมราคา เจ็ด บาท หนูจะต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ อ่า เงินไม่พอซื้อค่ะ ก็เอาราคาขนมลบเงินที่หนูมี เจ็ดลบห้า แสดงว่าต้องหาเพิ่มอีก สอง บาท ข้อนี้ก็เช่นกันค่ะ นำจำนวนเก้าอี้นะคะ ที่ผู้ปกครองจะต้องเข้าร่วมครั้งนี้ ลบออกจากจำนวนเก้าอี้ที่มีก่อน แล้วหาส่วนที่หายไปหรือขาดไปหรือไม่พอนะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ และแสดงวิธีทำอย่างไรดูนะคะ ก่อนอื่นโจทย์บอกอะไรมา บอกว่ามีเก้าอี้ สามสิบแปด แถว เราเริ่มหาจำนวนเก้าอี้ก่อนว่ามีทั้งหมดนะคะ จริงๆในห้องประชุมตอนนี้เท่าไหร่ จากนั้นนะคะ แล้วบอกว่ามีอยู่แถวละ ยี่สิบหก ตัว หาเก้าอี้ก่อนนะว่าในห้องประชุมมีตอนนี้เท่าไหร่ จึงนำ สามสิบแปด คูณ ยี่สิบหก เท่ากับ เก้าร้อยแปดสิบแปด ตัว ตอนนี้เก้าอี้ เก้าร้อยแปดสิบแปด ตัว แต่ผู้ปกครองมาตั้ง หนึ่งพันห้าสิบหก คน เก้าอี้ไม่พอค่ะ หาอย่างไรขั้นต่อไป ก่อนจะหาคำตอบขั้นต่อไป ก็ต้องบอกโจทย์บอกว่ามีผู้ปกครองครั้งนี้ หนึ่งพันห้าสิบหก คนนะ เก้าอี้ก็ต้องใช้ หนึ่งพันห้าสิบหก ตัว จำนวนผู้ปกครองมีมากกว่าเก้าอี้ที่มีนะคะ ไม่พอใช้หาเพิ่มค่ะ ก็จะต้องนำนะคะ จำนวนเก้าอี้ที่ผู้ปกครองต้องใช้ ลบออกจากจำนวนเก้าอี้ที่มีอยู่ แล้วจะต้องหาเพิ่มอีก หกสิบแปด ตัวที่ไม่พอใช้ ก็เขียนการลบในแนวนอนพร้อมทั้งคำตอบนะคะ สรุปข้อนี้หาเก้าอี้เพิ่ม เก้าอี้ไม่พอนั่นเองนะคะ เท่ากับ หกสิบแปด ตัว